พูดดิ
เอาเริ่มเปิดไงเปิด power ไง
คุณอย่าพูดให้เขาพูดเอง
เปิด
เออแค่พูดจริง
เริ่มแรกก็ตู้เย็นเนี่ยเอา ติดตั้งก็คือเสียบปลั๊กบ้านธรรมดา
เดี๋ยวปัก
นะครับแล้วก็แต่นี่พิเศ
ยืนให้มันรอๆหน่อยก็ได้ไม่ต้องเอามือไปนะ ไม่ต้องไปทำ
ษหน่อยนึงก็คือว่าตัวเนี้ยมันจะมีกองอยู่ด้านหลัง กองน้ำอ่ะ เปลี่ยนทุกๆ6 เดือน
เปลี่ยนทุก6 เดือนโอเคแล้วเราจะรู้ได้ไงมันเปลี่ยนเมื่อไหร่
อ่าฮะ ก็เราจะจดไว้ว่าวันนี้สมมุติว่าวานเนี่ยก็เริ่มต้นวันนี้เลยเพราะเราจะเริ่มต้นใช้น้ำแล้ว
เราก็ต้องเอาสติ๊กเกอร์ไปปิดในที่กรองน้ำ
ครับเดี๋ยวจะเอาปากกาไปเขียนเลยว่าวันที่เท่าไหร่
เราจะได้ไม่ต้องจ่าย ใช่
อ่าฮะ
อันนี้เราจะรู้ได้ไงจากการใช้งานนะว่า มันหรือเราไม่รู้เลยครบ6 เดือนเราต้องเปลี่ยนอย่างเงี้ย
ครับ6 เดือนต้องเปลี่ยน
คือมันไม่มีอะไรเป็นตัวบอกเลยว่ากรองน้ำอันนี้ตอนนี้มีปัญหาน้ำไม่มี
เอ อไม่มี นอกจาก กดมาแล้วจะมีกลิ่น อ่า มีกลิ่นออกมา
กลิ่นจะเป็นตัวฟ้องนะ
ใช่ตัวฟ้อง ครับและไอ้นี่ก็
ต่อไปหนึ่งในเรื่องกรองน้ำละ
อ่าฮะ
เรากำลังพูดเรื่องกรองน้ำที่สอง
อันที่สองก็คือ แบบดูหน้าจอพวกเนี้ยที่เราจะใช้โปรแกรม
โอเค อันที่สองเนี่ยหัวข้อของหน้าจอ
หน้าจอ
ต่อ
ส่วนถ้าเราเปิดเครื่องมาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะโชว์18 -18 ก็คือ
ทำไมต้องเป็น18องศา
18 องศานี่เขาตั้งจากโรงงานมาแล้วคือต้องเป็น-18
โอเค
เท่านั้น ถ้าต่ำกว่า
แล้วสีนี่คืออะไรฮะ
4ก็คือฝั่งตรงนี้คืออุณหภูมิเนี่ย4องศา
แล้วไอ้ตัวถ้วยนี่คืออะไร
ถ้วยนี่คือกดน้ำ
โอเค
ถ้าเราจะเลือกโหมดที่จะเปลี่ยนเนี่ยก็คือมาที่รูปน้ำแข็งเนี่ย พี่ตุ้ยซูม
ที่รูปน้ำแข็ง อ่ะรูปน้ำแข็ง
อันนี้คือเอาน้ำแข็งใช่ไหม
อ่านะ
เปล่านี่กดน้ำที่นี่รูปนี่กดน้ำ
รูปนี้กดน้ำ
ถ้ากดนี่ธรรมดาก็กดน้
กดน้ำก็จะน้ำออกมา
อ๋อกดน้ำ
ำน้ำก็จะออกมา
ต่อ
อ่ะ
แล้วอันต่อไปถ้าเปลี่ยน
ถ้าเราจะเอาน้ำ ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดน่ะก็มีที่รูปน้ำแข็งตรงเนี้ยเราก็กด เนี่ยอย่าง
มันก็จะเป็นอะไร
อ๋อเป็นก้อนน้ำแข็ง
อันนี้ เป็นก้อนน้ำแข็งแบบบด
บดเล็กๆใช่ไหม
ละเอียด บดเล็กๆ
แล้วมันจะแล้วจะใช้ได้เมื่อไหร่
ใช้ได้ก็ประมาณ นี่เราเพิ่งเริ่มจะเสียบปลั๊กอีก
ตอน เราเพิ่งใช้ประมาณบ่ายโมงใช่ไหม
2 โมงไหม
ใช่ป่ะเริ่มติดตั้งตอนบ่ายสองใช่ไหม
บ่ายสอง
เฮ้ยเราติดตั้งตอนไหนเสร็จอะ
ติดตั้งบ่ายสอง
เฮ้ยนี่มัน อะไรเขาเพิ่งไปครึ่งชั่วโมงอะไม่ใช่
ก็บ่ายโมงครึ่ง
เขาทำเสร็จบ่ายโมงครึ่งอะประมาณบ่ายโมงครึ่งของวันที่
บ่ายโมงครึ่ง 11
11 เมษายน 2555พูดต่อ
55แล้ว
และน้ำแข็งพวกนี้จะใช้งานได้เมื่อไหร่
ประมาณอีก4 ถึง 6 ชั่วโมง
อีก 4-6 ชั่วโมงก็จะตกเวลาอยู่ที่ประมาณ6 โมงถึงทุ่มหนึ่งถูกไหม
ฮะ
โอเค
ถึงจะใช้น้ำได้
พอเราเปลี่ยนโหมดปุ๊บเรากดปุ๊บน้ำแข็งมันจะออกมา
กดตัวนี้หมดเป็นที่น้ำแข็งเสร็จแล้วก็เรามากดพอกดเสร็จเนี่ยน้ำแข็งก็จะไหลลงมา
ไหลลงมาแล้วเราจะหยุด
หลังจาก 6 ชั่วโมง
ห่างกัน6 ชั่วโมงไปแล้ว
พอหยุดเราก็เอาออกมาใช่ไหมโอเค
เอาออกฮะธรรมดาเหมือนตามเซเว่นน่ะ
ต่อไป ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไหนมีโหมดอะไรบ้างอะ
แล้วก็อีกอันนึงก็ ตัวนี้จะเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ
น้ำแข็งก้อนใหญ่ๆโอเค แล้วต่อไป
ต่อไปนี่ก็จะเป็นแบบล็อก ให้เราใช้น้ำอย่างเดียว
ไหนตรงไหน
เนี่ยมันมีรูปล็อก
โอเค
อันนี้เรากดน้ำได้อย่างเดียวถ้าเรากดน้ำแข็งกดไม่ได้
แล้วถ้าเราจะกดน้ำแข็ง
ถ้ากดน้ำแข็งก็ต้องมาเลื่อนอีกทีหนึ่ง แล้วเลื่อนไปที
โอเคนี่ก็เป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่
น้ำแข็งก้อนเล็ก
ก้อนเล็กแล้ว
ครับ
แล้ว
ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่ก็กดอีกทีหนึ่ง
ก็ไล่ไป
โอเคแล้วก็ล็อก
ไล่ไปล็อก
ถ้าล็อก
โอเคล็อก
ล็อก
อย่างนี้เราก็ต้องเปิดอย่างนี้ตลอดเด็เป็นล็อกเลย
นี่คือปุ่มกลางเหรอ
ใช่ไหม
ให้มันมีขึ้น2อันเนี่ยคือมันจะกดเป็นน้ำอย่างเดียว
ถือว่าล็อก ถือว่าล็อกน้ำแข็งใช้น้ำได้อย่างเดียว
ล็อกน้ำ ใช่
ต่อ
แต่ว่าถ้าเอามาตรฐานคือล็อกตรงนี้ไปเลยก็ได้ตอนนี้ก็จะกด
ล็อกตรงนี้คืออะไร
ล็อกตัวนี้เพื่อที่จะกด
ล็อก ล็อกล็อกทั้งหมดเวลามีคนมือมาโดนคุณหมอเกิดมีใครมือมาโดนไม่รู้เรื่อง
ล็อกทั้งหมด มือมาโดน
อย่างนี้เราควรจะล็อกทั้งหมดนะ
มาโดน ล็อกดีกว่า
ล็อกทั้งหมดดีกว่า
อ๋อก็เหมือนโทรศัพท์ถ้าเราล็อกไปแล้วจะกดปุ่มไหนก็ได้
ใช
ใช่
แล้วเราจะ
่
แค่นั้น
ปลดล็อก
จะปลดล็อกก็กดตัวนี้ค้างไว้3วิ
กดล็อกก็ 3 วิ
โอเค
เพื่อให้ตัวนี้มันกดเซตหาย
แล้วถ้าเราจะปลดล็อกกับตัวนี้
ปลดล็อกตัวนี้ก็
กดทีเดียว
กดทีเดียวแล้วเราก็เลื่อน
อาจจะเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งก้อนเล็ก
ก้อนเล็ก
น้ำแข็งก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่
อ่า
พอกดน้ำแข็งปุ๊บเราก็ ไปดันในตัวแผงนี่
ดันตัวแผงนี่ข้างในเนี่ย
แล้วพอเราจะเลิกเราก็เอาออก
เอาออก
โอเคต่อล็อก
แค่นั้นเอง
ล็อก
ทั้งหมด
ล็อกทั้งหมดนี่เลยก็ตัวนี้เลยก็ได้
โอเคกดเลย
จะล็อกน้ำแข็งหรือว่าจะล็อกน้ำ
ล็อกน้ำ
ล็อก
ล็อกน้ำตอนนี้อยู่ที่น้ำแข็งก้อนใหญ่
อ๋ อถ้าสมมติว่าเราไปล็อกงี้ก็จะเป็นล็อกน้ำแข็ง
ล็อกน้ำแข็งอย่างเดียว
มันจะทำแต่น้ำแข็งอย่างเดียว
ใช่
ล็อกแต่น้ำแข็ง
แล้วจะออก
ไม่ได้ต้องกดนี้ค้างไว้3วิ
ไม่ออก
หายละ
หายละ
ตอนนี้
เอามาเปลี่ยนโหมดอีกที โอเค
อย่างนี้เป็นล็อกอันนี้เป็นน้ำ
น้ำอย่างเดียว
ครับ
ถ้าอย่างนี้เป็นล็อกน้ำเป็นน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ตอนนี้ล็อกน้ำทำไง
น้ำแข็งก้อน
อย่างนี้ล็อกน้ำใช่ไหม
ล็อกน้ำก็ล็อกนี่ค่ะ
ฮะ
นี่คือล็อกทั้งหมด
เนี่ยล็อกเนี่ยค่ะล็อก
ครับนี่ล็อกทั้งหมด
โอเค
ทั้งหมด
จะเล่นโปรแกรมอะไรไม่ได้เลย
ต่อ โอเคต่อ
ถ้าเราจะปลดล็อกก็กดนี้ค้างไว้3วิ
3 วิ
โอ้เยี่ยมมากเลยอธิบายดีมากแล้ว
แล้วตัวนี้ก็คือเป็นแบบที่เราจะเล่นปรับอุณหภูมิแต่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้
ปรับอุณหภูมิ
ปรับอุณหภูมิให้มันลดลงแต่ว่าตัวนี้มันตั้งมาตรฐานอยู่แล้วไม่ต้องใช้
เราไม่ต้องไปทำมัน แล้วเนี่ย
นี่ก็ขึ้นลง
ขึ้นลงโอเคเอาลง ลงอ่ะ ลงฝั่งไหนตัวไหนเป็นตัวลง
นี่ลงด้านนี้ลง
ล็อกเลยเอาให้ล็อกมันเลย
ดำนี่จะเป็นนวลตัว
ล็อก ล็อก
ไหน
เพิ่ม
อุณหภูมิ
ขึ้นไหนดูให้กดได้ขึ้นว่ะโอเคไหนลง เอาลงดิ เอาไม่เห็นลงเลย นี่ยิ่งขึ้นเข้าไปใหญ่เลย เฮ้ยมันต้องไปแตะที่เงาที่ขาวๆนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะเป็นอย่าง
ใช่ใช่มันมีซีกไปซีกซ้าย
โอเค
นี้อยู่
ซีกขวา
ได้18 องศา
ด้านนี้ก็เหมือนกัน
แล้วเนี่ย
ด้านนี้จะเต็มที่มีแค่6แต่ว่าถ้าเขาตั้งมาตรฐาน
ไหน
ตัวเนี้ย เรามาแตะที่ตัวนี้
ตัวนี้คืออะไร
ตัวที่จะปรับ
อ๋อนี่คือในตู้นี่ใช่ไหม
ใช่ในตู้นั้น
ใช่ค่ะ
โอเค
ไอ้แล้วมีปุ่มล็อกสองตัวไม่ให้คนมาโดนไหม
ไม่ได้
อันนี้ก็3องศานี่4 องศา
เพราะว่ามันต้องมีคนมากดผิดน่ะ
สีต้องปรับที่นี่อีกทีนึง
โอเค แล้วถ้าเราไม่เอาเราก็ปิดทิ้ง
ก็กดนี่ทิ้ง
เราก็ปรับไม่ได้ใช่ไหมอย่างนี้
มันก็ปรับได้แต่ว่ามันจะเป็นอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ตรงนั้นอยู่แล้ว
เอ้ยเอา แล้วทำไมกดได้อะ
ก็นี่แหละเลยถึงบอกว่าถ้าคนไม่รู้มันจะมากด
มันได้อ่ะ
ไม่คือผมว่าถ้าล็อกได้ปุ๊บไอ้หมดทั้งหมดนี่
มันจะไป
ก็คนไม่มาฟังอ่ะเราบอกให้เขามาฟังเขา
จะใช้ไม่ได้
อืม
อย่างนี้ลองล็อกยังไงลองล็อก
ไม่มาฟัง
ลองล็อก
เอาล็อกนี้
นี่คือล็อกทั้งหมดอย่าง
ล็อกลองกดดิ
แล้วเรา
นี้กดไม่
ลอง
กด
ได้ใช่ไหม
กดดิ
ไม่ได้ไม่ได้
นั่นน่ะ
ไม่ได้
ล็อกหมดแล้ว
ตกลงมีปุ่มนี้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 ครบหมดแล้ว
ไม่ได้ อ่า
อืม
นี่อันต่อไปมา
หนูคิดว่าล็อกดีกว่าคุณหมอคนไม่รู้เดี๋ยวมันจะมาปรับ 18กับ4 นะหนู
ครับ ได้ เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยกันเลย
อืม
โอเคตกลงเรารู้
ว่าล็อกดีกว่า
เราเข้าใจตรงนี้แล้วใช่ไหม
อืม
ค่ะ
เข้าใจการใช้งานตรงช่องนี้แล้วอ่ะมาต่อไปช่องต่อไป
ค่ะ
หึ
ช่องต่อไปช่องนี้
อ๋อช่องต่อไปช่องนี้จะเป็นแบบเก็บขวด
เก็บขวดขนาดไหน
จะ อันใหญ่อะขนาด5 ลิตร
5 ลิตร
ฮะ
ได้แต่ขนาด5 ลิตรที่ใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆเลย
โอเคได้กี่ขวด5 ลิตรใหญ่ๆ
ได้ ประมาณ 3 ถึง 4 ขวด
3 ถึง 4 ขวด
ครับถ้าเราจะใช้ก็ใช้ตรงนี้
จุดประสงค์นี้ใช้เพื่อทำอะไร
จุดประสงค์นี้ใช้เพื่อประหยัดพลังงานไหมเราไม่ต้องเปิดตัวนี้เพื่อที่จะไอตรงนี้มันออกมามากเกินไป
โอเค
ฝาใหญ่
งั้นพอไล่ตรงปั้นนี้ไปไว้ทำอะไร
ก็ วางของเล็กๆก็ได้มั้ง
ไม่ใช่วางน้ำที่คุณจะวางเข้าใจป่ะ
วางน้ำ เหรอ อือฮะ
เวลาคุณหยิบน้ำแล้วคุณจะมาวางแล้วก็เอาแก้วน้ำมาวางเทก็ได้
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
โอเค
โอเคแล้วเราจากนี่เราเปิดเข้าไปในนี้ได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้
จากในนี้เราเปิดเข้าไปในนี้ได้ไหม
ไม่
ไม่
ไม่ได้ไม่
ได้ไหม
น่าจะได้นะ
ได้
ไม่ได้
จริงๆมันได้นะ เพราะผมเคยเจอผมเคยไปถามเขาเนี่ยแต่มันต้องเอาฝาหนึ่งออก ต้องเอาฝานี้ออก
อ๋อ
เอาตรงนี้ไม่แน่ใจ
ไอ้
เออ
นะที่คุณหมอว่าเนี่ย
นี่ว่าหยิบของไง
อ่า
พวกหยิบไอ้นั่นน่ะ
ต้อง
ของ
หยิบ
ให้เว้นเอา
พวกผลไม้อะไร
น้ำหยิบอะไรเงี้ยอย่างสมมติคุณไม่มีฝานี้นะ
น้ำ มาแช่
อ่าฮะ
คุณสามารถเข้าไปหยิบน้ำหยิบอะไรออกมาได้เลย
เราใช้ขวดเล็กเราไม่ใช้ขวดใหญ่
อ๋อ
จากข้างใน
โอเคโดยไม่ต้องเปิดอันใหญ่
ไม่ได้ใช้
ไม่ต้องเปิดอันใหญ่
เราไม่ได้ใช้ขวด
เพื่อ
แต่จริง
ใหญ่ไง
เปลือง
ๆก็ไม่จำเป็นอ่ะเพราะว่าถ้าเราเปิดเรื่อยๆ
ความเย็นนะ
จะออกมาลำบากนะ
น้ำมันก็จะอากาศมันเข้าไปแล้วทำให้
ใช่
ไม่คุณหมอ
น้ำเย็น
เวลาดึงออกมามันจะออกลำบากไงห้องมันแคบ
ถูกต้องไม่ใช่คือถ้าจะเอาคือเราต้องเอาฝานี่ออกแต่จริงๆไม่จำเป็นอ่ะฮะ
ใช่ใช่ ฮะ
เพราะอย่างนี้เราไม่ค่อยใช้อยู่แล้ว
แล้วอย่างอื่นมีอะไรไหม
ไม่มีฮะ
ระบบของตู้เย็นนี้เนี่ยน้ำมันมาจากไหน
น้ำมาจากน้ำประปา
น้ำประปาแล้วตัว
ที่เราต่อนี่
แล้วมันไปผ่านให้เกิดความสะอาดได้ไง
ก็ผ่านตัวกรองที่อยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลัง
พี่ตุ้ยมาถ่ายกรองนี่ก็ได้
ไปถ่ายกองให้เขาเห็น
ใส่เครื่องกรองแต่ก็ถือว่าไม่ได้ผ่าน UV
ถึงแม้เราจะอัดเทปไว้แล้วต่อไปเราจะ
นั่นน่ะเครื่องกรองอ่ะนั่น
จำไม่ได้เลยไง พอนานๆเข้าเราจะจำไม่ได้
น่ะเครื่องกรองเปลี่ยนทุกๆ6 เดือน
ยิ่งนานเนี่ยยิ่งแม่นคุณหมอ
อะไรนะ
เราต้องเล่นมันยิ่งนานเรายิ่งต้องแม่นมัน
มาเราจะได้เฉพาะที่เราได้ประโยชน์ไง
ค่ะ
พออันไหนที่ไม่มีประโยชน์เราก็จะจำมันไม่ได้
แต่คำถามเนี่ยจะโทรถามบริษัทคือที่บอก6 เดือนเปลี่ยน
พี่
ไม่ได้ปิด
เนี่ยนะ
อันนี้ ถ้าเสียบ
ใช้น้ำทั้งหมด
ถามเลย
ถ้าเสียบแบบเกิน6 ชั่วโมงแล้วมันจะมีน้ำแข็งไหม
มีแล้ว
มีแล้วคือกดได้เลย
แล้วถ้ามีน้ำแข็งมันจะมีน้ำแข็งตลอดไปป่ะ
เอาออกได้เลย มันจะเต็มถ้วยประมาณ ได้ประมาณ4-5 แก้วอ่ะแล้วก็รอสักพักหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงมันถึงจะผลิต
รอพักหนึ่งแค่ไหน มันถึงจะผลิตน้ำแข็งอีก 4-5 แก้ว
เต็ม นะฮะอีก4-5 แก้ว
แล้วตัวท่อตัวน้ำแข็งมันอยู่ที่ตรงไหน
แล้ว มันจะละลายไปเหรอ
มันอยู่ในเนี้ยมันเก็บ
มันจะละลาย
เปิดออกมาได้ไหม
อยู่ในเนี้ยไม่ได้
แล้วมันจะละลายไปเหรอก้อนน้ำแข็งมันจะละลายไปเหรอ
อ๋อ
เออ
ไม่ละลาย
ไม่ละลายมันก็
ไม่เรา
ไม่
อยู่
กดลงมา
ละลายดิ
เหมือนเราไปกดที่เซเว่นอ่ะ
คือสรุปแล้วเนี่ยนะ น้ำแข็งเนี่ยมันจะผลิตอยู่
จะอยู่ในนั้นอย่างนั้นเลย
ในแท่งในนี้
อ่าฮะ
ประมาณ 4-5 แก้ว
อ่าฮะ
แล้วถ้าเกิดไปกดมันหมดเนี่ยน้ำแข็งมันก็จะหมด
ครับก็
และต้องรอมันอีกครึ่งชั่วโมงเพื่อผลิตน้ำแข็งมาถูกไหมแต่นี้ถ้าเกิดไม่มีน้ำแข็งในนี้เนี่ยมีช่องอื่นไหมที่สามารถทำน้ำแข็งได้
ครึ่งชั่วโมง ใช่ นี่ เอาเนี่ยน้ำแข็งใส่เข้าไปในเนี้ย
น้ำแข็งอะไร
น้ำแข็งอะไร
น้ำแข็งที่เราไปซื้อเหรอ
ใช่
แล้วจะกดออกเหรอ่ะ
ไม่มันเหมือนกับมีที่ใส่อะ
ก้อนมันใหญ่
ไม่เราน้ำแข็งจากข้างนอกมาใส่ในนี้ได้ไหม
นี่น้ำ
ไม่
ช่องนั้นคืออะไร
แข็งคุณหมอน้ำแข็งมันผลิตมาจากตรงนี้แล้วมันไหลลงนี่นะ
เหรอ
เนี่ยคุณหมอดูดิเนี่ย น้ำแข็งทำจากนี่ลงมานี่
เออใช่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 
อะไรนี่เปิดไม่ได้เหรอ
เปิดได้
มันเป็นไฮนั่นมันค่ะเป็นเครื่องในนั้นเปิดดูแล้วเป็นเครื่องทำของเขาเป็น
เป็นเครื่องทำน้ำแข็ง
วิธีเป็นเครื่องทำน้ำแข็งของเขา
แล้วถ้าสมมุติเราต้องการทำน้ำแข็งขึ้นมาเองอะ
ก็
จากแท่งเนี่ยเราใส่ไว้ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่น่
ไม่ได้กดไม่ออ
มัน
า
ก
ทำมาจากตรงนู้นโดยตรงเลย
ได้
ไม่ใช่ก็เหมือนกับตู้เย็นของเราไอ้เครื่องข้างนอกอะที่มันไม่มีเครื่องผลิตน้ำแข็งเนี่ยเราก็ใส่แท่งแล้วเอาน้ำเทแล้วไปใส่ในนั้นได้ไหม
ได้ได้ได้
อ๋อได้ได้
ได้
อ๋อได้อย่างนั้นได้
ได้ตรงนี้เป็นที่น้ำ
เพราะ
แล้ว
แข็งอยู่แล้ว
ตัวนี้มีที่
ที่สองหลังจากเราเนี่ยได้ไหม
เนี่ยตำแหน่งเนี้ยได้ได้ได้
ได้ได้ได้
ตู้นี้ได้ไหม
ได้คุณหมอได้
หลังจากเราทำน้ำแข็งเนี่ยเราเอาน้ำแข็งมาใส่ในนี้ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ก็มันก็ไม่หมด
มันจะใหญ่กว่าหรือเปล่า
ไม่ใช่เนี่ยมันก็จะได้น้ำแข็งก้อนใหญ่แบบนี้ป่ะ
มันจะก้อนไม่เท่ากันมันจะกดไม่ออกหรือเปล่า
มันใหญ่เกินมันจะ
มันจะกดไม่ออกอะ
มันจะออก
ไม่ออกเลย
ป่ะ
ไม่น่าจะไม่ออกอะ
มันจะไม่ออกเอา
ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องไปซื้อลักษณะที่มันทำน้ำแข็งให้มันไซส์เท่ากัน
แข็ง น้ำแข็งหลอดหรือเปล่า
ใช่
เพื่อคนกินเยอะๆเนี่ย
หลอดเล็กๆอ่ะ
เออบทเล็กๆอ่ะ
เล็กๆอ่ะ ก้อนเล็กๆ
เออ
ก้อนเล็ก
อ่ะหลอด
ไม่เราก็ต้องไปซื้อน้ำแข็งลักษณะอย่างนั้นน่ะ
ใช่อย่างหลอดเล็กๆอ่ะ
ถ้าเกิดคนกินเยอะๆ
ค่ะ
เราก็ไปซื้อนั่นมาใส่ด้วยแล้วก็เติมน้ำแล้วก็ทำน้ำ
ไม่พอ
เติมค่ะค่ะ
แข็งด้วย ได้ป่ะ
อืม
อย่างนั้นน่ะนั่นหรือ
ได้
โอเคอย่างนั้นได้ไหม
ว่านั่นน่ะได้
ได้ได้อย่าง
ใหญ่ไม่ได้
อ่า
นั้นได้
เลยต้องหลอดเล็ก
งั้นเราก็ต้องไปซื้อน้ำแข็งแบบหลอดเล็ก
แข็ง หลอดเล็กๆที่เหมือนของเซเว่นน่ะ
เป็นเกล็ดน่ะเป็นเกล็ดน้ำแข็งอ่ะเหมือนของเซเว่น
ๆถ้าอย่างนี้เวลาเราไปซื้อน้ำแข็งใสเนี่ยนะ น้ำแข็งใสเนี่ยเราสามารถใส่ในนี้ได้ป่ะมันมีแยกไหมระหว่างน้ำแข็งเก็บเล็กๆกับใหญ่ๆมีแยกกันไหม
ไม่น่าจะแยกแล้วว่ามัน
เอาแล้วถ้ามันแยกกันไม่ได้ทำไมนี่มันทำใหญ่ได้ทำเล็กได้อะ
ต้องลองอ่ะ เราลองต้องลองดูอ่ะไปซื้อ
ต้องลอง
ไม่นี่พูดในข้อสงสัยนะ
มาลองเลย
อ๋อ
อ่า
คุณกำลังบอกว่าถ้าเกิดอันนี้เนี่ย
ลอง ตอนนี้มันยังลองไม่ได้นะ
มันจะเป็นน้ำแข็ง
อืม
ต้องให้มันได้เวลามันก่อน
ต้องให้ได้นะเอ้ยจะกดตรงล่างครับคุณหมอ
อืมใช่ต้องลองพี่วัน
ต้องรอเวลาก่อนไง
ค้างไว้ก่อน
เราไม่รู้ก้อนใหญ่คือใหญ่ขนาดไหนเล็กเล็ก
ไม่ กด
อันนี้คือก้อนเล็กถูกไหม
ขนาดไหน
ใช่
มันแยกกันได้ยังไงระหว่างก้อนเล็กกับก้อนใหญ่ เราทำน้ำแข็งก้อนใหญ่ต้องรอเวลาไหมทำน้ำแข็งก้อนเล็กต้องรอเวลาไหม
นั่นเลยมี
นี่ตรงนี้ที่คุณ
เราไม่รู้เรา
เออ
ไม่ได้ถามเขาไง
ไม่รู้ไม่ได้ถาม
ใช่ป่ะเพราะว่ามันน่าสงสัยที่น้ำแข็งมันทำได้แค่
อ่า
4-5 แก้ว
อ่ะฮะ
แล้วมันหมด
มันคือมันน้อยเกินไปนะ
อย่างนี้เราก็ไปซื้อน้ำแข็งมาใส่เลยหรือสมมติเราจะกินน้ำแข็งใสอ่ะ
อืม
ไอ้ที่แบบนะไอ้ของหวานน่ะเต้าทึงเย็นน่ะ
ใส่ละเอียดละเอียดอ่า
แข็ง
อืม
แล้วมันเป็นน้ำแข็งใสเล็กๆเราก็มาใส่ตรงนี้เลยแทนที่เราจะไปแช่เดี๋ยวมันก็แข็งปักเลย
อืม
เข้าใจป่ะไม่ทำไมไม่มีไฟเกิดขึ้น
ไหนต้องกดต้องกด
ไม่ต้องแตะฮะ
อ๋อโอเค อ๋อ
ต้องเอา
คือ
แก้วใช้น้ำ
เข้าใจป่ะแทนที่เราไปใส่น้ำแข็งแล้วเราก็วางพออีกชั่วโมงเรามากินมันแข็งเป็นลูกบอลใหญ่เลย
ใช่อ่าใช่
ถ้าอย่างนั้นนะเราก็เอาน้ำแข็งพวกนั้นใส่เข้าไปในนั้นได้ไหมน้ำแข็งเกล็ดเล็กๆแล้วมันจะออกมาดีป่ะ
ต้องดูก่อนที่มันออกมาเป็นเกล็ดแบบไหนแล้วก็ใหญ่แบบไหนเราลองดูแล้วมันทาน
ไม่ผมกำลังบอกว่าถ้าเกิดน้ำแข็งที่เป็นเกล็ดเล็กๆเราใส่ในนี้แล้วเรากดมันไหลมายังเป็นเกล็ดเล็กๆอยู่
อืม
มันก็ดีเราก็ไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นพอมาถึงเราก็ใส่เข้าไปในนี้เลย
ใช่
อืม
ใช่ป่ะ
กลัวกลัวใส่เข้าไปเสร็จแล้วมันเป็นก้อนนะเจ๊
เออแล้วมันออกไม่
อืม
กลัวมันเป็น
ได้ยุ่งเลย
ไม่ออกไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเครื่องบด
ก้อนนะเออ
แล้วถ้าเกิดมันออกไม่ได้เราจะแกะมันออกมาได้ป่ะ
เออแล้วมัน เสียเนี่ยนะงานเนี้ยแตก
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
นี่ตรงนี้ตรง
ไม่ได้
แย่ละ
นี้
ไม่ได้
อย่า
เพราะว่า
ลองเลย
เออไม่ใช่เราก็ต้องไปเรียกเขามา
มันฟิก
ต้องลองอะค่ะ
ไม่เราต้องโทรไปถามเขาหรือว่าให้
อือฮึ
ไอ้นี่ใส่ไอ้นั่นได้ไอศครีม
ไอศครีม
อืม
อันนี้ใส่น้ำแข็ง เพราะอย่ามือทะลึ่งนะใส่เข้าไปในนี้นะของอ่ะ
มา ต้องหาให้หาอะไรมาปิดดีกว่าไหม
ไม่ต้องบอกว่าห้ามใส่ในช่อง
ไม่ปิดไม่ได้
ไม่ใช่เอาพลาสติก
อ๋อพลาสติกเหรอ
คุณต้องเอาสติ๊กเกอร์มาปิดตรงนี้นะเขียนไว้นะแปะว่าห้ามเอาอะไรใส่ในช่องนี้เดี๋ยวมันมีมือบอลน่ะ
เอา มีพลาสติกแข็งมาปิดครอบไว้ก่อนแล้วสกอตเทปปิดไว้ก่อนห้ามแบบข้างบนอ่ะแบบพลาสติกเนี่ยข้างบนนะฮะ
ตรงไหน ปิดตรงไหน
ไม่ใช่เวลากดน้ำแข็งมันไม่ออกไง
ไม่ได้นะแข็งมันมาจากนี่
อ๋อ
เวลากดน้ำแข็งมันไม่ลงไงป้า
น้ำแข็งมันมาจากในนี้มันผลิตจากนี่แล้วไหลลงมานี่
อ๋อ
ใช่ป่ะมัน
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่
จะพอดีเลยฮะ
ใช่
คือมันจะใส่ได้ตอนที่มันเอาออกมาอย่างเด็กเงี้ยมันก็เอามือบอลมันก็ไปใส่เข้าไป
ใช่เวลาเขาเปิดไง
เออใช่นะคะต้องเขียนอะไรมาแปะไว้
เออ ไม่ตรงนี้จริงๆมันน่าจะแกะได้นะให้ดูดีๆนะ
ไม่ได้
โอ้
มันติดทั้งแผงเลยนี่ไง
มันฟิกมันติดทั้งแผงเลยคุณหมอ
ไม่แสดงว่ามันเอาออกมาจากนี่อ่ะ
เนี่ย เนี่ยมันติดไปทั้งแผงหมดเลยเนี่ย
ก็ต้องแกะรื้อหมดอะ
แผงเดียวกันหมดเลย
รื้อทั้งแผง
โอ้เนี่ยอันตรายมากเลย
เออให้วางใครใส่อะไรไปท้องนั้น เดี๋ยวจะเจ๊งก่อนกำหนด
น่าจะหมดแล้วนะ
หมดแล้วเขาไม่มีแล้ว
ไม่มีละจบ
ครับ
ข้อสงสัยคือน้ำแข็งไก่
ใช่
อืม
แกะ